ครับทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่องบ่าวโดมสีเกตครับผม เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวโดมสีเกตนำนี้นะครับเด้อ ไปชมคลิปกันเลยครับผม
ค
ลิปสังสรรค์เฮฮาครับ เพิ่นพากัน กินเหล้าขาวกินเหล้าขาวกับจีหนังบ่ จีหนังหนังกันเหลือถ้วยหนึงก็เหลืออยู่อันชิ้นหนึงนี่บ่ มีแต่ หนังเก้งไก่อยู่นี่บ่กล้าหยิบผู้คนอยู่นี่
เอาดิแก้วเรียกว่าคนที่บ่ได้คนไม่ไหว
ว้ามันก็อ้วนอยู่ได้ล่ะ
ว่าก็สร้างมันกินบ่ได้
บ่
แขวบ่ดีข่อยเด้ ข่อยสิไปข่อยฟันบ่หลาย นี่บ่ประกันหลายหาแป้งแถวนี่
ไปบันพักยาหน่อยเด้อมื้อนี้
ไม่ไปบ่เล่นเขาบ่ได้หรอก
เป็นหยังเล่นน้ำเขาบ่ได้
เฮ้ยมันเล่นหลวง
เฮ้ยดีดเมียนหลายเลยเด้อบ่ทันเด้ เพิ่นสิจ้างเฮ็ดหยังล่ะ เพิ่นสิให้ครอบไปเฮ็ดหยังให้
นะ
เพิ่นเฮ็ดเฮือนต่ออีก
เอาดม
เอ้ยต่อเป็นต่อเนาะ
เป็นมึงบ่ได้
เอ้ย ต่ออุบาท
ไปใส่ปลาบ่ บ้านเงินมีเฮ้ย
เนาะมี
บ้านเงินอยู่เต็มแป้ง โดม
หึ
โอ้2-3 โมง
อยู่โอ้บ่ผมบ่มักปานใดแต่ผมบ่เคยสัมผัส
กันยอคือยออันคือหน้าตอนนี้ใช่
ไปนั่งเบิ่งไปนั่งเล่นนั่งหัวได้อยู่
ลองกันบ่คือแหนะ ขึ้นมาในโลก กลางของหาง ของผ่า
ได้แท้100%
100% เอ็งไม่สามงานนี่เนี่ยบอกแกบอกใจว่าไปไทยหาเส้นเครื่องลงนี่
นาทศ
อ๋อ
บ่นี่ถ้าสิไปใส่นี่ไปใส่นาทศ คิดว่าได้เลย
คุยผ่านเที่ยวบอกหัวหอมไปเลย
แม่นอยู่ถ้าได้เนาะเอาหาหมดแดงมาใส่บัดนี้เอ้ยได้แซ่บ
ยายครับต้นไม้ปลูกแน่น่ะ
เออ เอาหมดแดงใส่แน่เนาะแซ่บมันยัง
กินได้อยู่บุตรยาย
เอาหมูแดงมาใส่สองเสือ
แม่น
นี่จะปลาตะกี้
ใส่แม่น
ไก่มาสุด
เอาให้
เห็นบักทอมมันลงมาอยู่
ต้องมาเรือเสีย
ทอมมันทายลงให้เบิ่ง
ว่านเก็บก็บอกว่า
เมื่อวาน เออ แต่ว่านี่ว่าใส่หมดแดงนี่เขาเนี่ยเว้ยสด
ปลาย่างโพดหนึ่ง
เนาะ
ดูไทยน้ำ
แม่นอีทูไทยต้องเผ็ดๆพอดี มื้อนี้เจ้าก็ไปอีกดิว่างๆนี่ดิ บ่แม่นบ่ได้ไปซ่อมรถซอยพ่อน้อมบ่
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้วตัดผมบ่แม่นบ่
ตาละจะตัวตาก็ไป
ไปไสอีก
นอนลงเพชรนี่
ไปอีกแล้วซ่อมรถแล้วก็ไป
มื้อนี้ละ
โอ้
พอกันพอเราจะไปนอน
แต่รู้แล้วบ่อยู่จักเทื่อนี่ก็ซ่อมรถแล้วก็มีแต่ไปอย่างเดียวเลยเนาะ
แตงโตแตงต้นแน่อย่ากระจอกหลายเด็กหน่อย
โอ้ ซ่อมรถนี่บ่อยู่เนาะหาเงินอย่างเดียวเนาะ
มีได้บอกมองมันเหรอ
มีมังปูแล้วเนาะ
สิยากหยังล่ะ ก็ไปซื้อที่ไว้อีกจักหม่องหนึ่ง ก็ปลูกไว้เป็นสวน มันก็เอกราชชาติไทยแล้วตั๊วเอ้ย
คืออยู่
บาดนี้ถึงเวลานั้นมันใหญ่ เฮาก็ได้กินแหน่ขายแหน่ ไปหาซื้อที่ไว้
เด้ ประกันชีวิต ตัวนี้ข่อยทำงาน 6 เดือนบ่จัง
มีเงินซื้อมื้อแล้ว แต่ว่าคันมีหม่องปลูก
เหล้าขาวบ่แม่นขวดนี่ บ่แม่นขวดที่ 3 แล้วบ่นี่
บ่แม่น บ่แม่นดอกเว้ย
สามขวดละมั้ง
เฮ้ย ว่างั้นก็มา
ต้องผ่าน 6 เดือน
โอ้ย เพิ่นกินแต่เช้า
กินแต่เช้า
ก่อนป๋าสิมา
เห็นแล้ว ซื้อมาจากบ้านจังหน่อย
ว่า โอ้ เจ้านี่เห็นไว้ดิ
เอาไรเอามูลไว้ให้
ไปเบิ่งหน้าก่อน หน้ามีแซ่ในตีนบ้านหน่อยหนึ่ง
พันธุ์แท้ พันธุ์แท้
คนขายต้นไม้นี่แน่เบิ่งหู
แต่ว่าเบิ่งบ่ออกดอกว่าบักม่วงพันธุ์หยังพันธุ์หยังแน่นี่ เจ้าฮู้อยู่แม่นบ่
เฮาคนขายต้นไม้เด้ขายต้นมะม่วงเด้
แม่นบ่ แต่ว่าน้องบ่ฮู้หรอก เขาเอาพันธุ์ใดให้ปลูกก็ปลูกอย่างเดียวเลย
เฮาบ่ได้ไปขาย เพราะขายต้นไม้แล้ว เฮาไปขายพอซื้อ
นี่ก็ขายก็ได้ตัวนี้ตัวนี้
ใหญ่ดีแล้วจนบ่ปากนำคนแล้ว แล้วกำไรมื้อละ 3-4 พัน
มันเป็นอาชีพ มันเป็นอาชีพลาวแล้ว
โอ้ย ลาวได้เงินอีหลี
มันเป็นอาชีพเนาะ
ลาวได้เงินอีหลีเว้ย เฮาสิพ้อเบี้ยบักดิน เฮาสิพ้อเบี้ยบักยูคาอยู่นี่ฮะ
ลูกสาว
ไม่พอ
ยังก็บอก
ตัวใดพ่อยมันแข็งแกร่งแฮง ต้นไม้
พ่อยกำไรมันหน่อย ต้นไม้กำไรหลายแฮง
กำไรหลาย กำไรหลาย ขายง่ายเด้อครับ
หลาย
ต้นไม้นี่ถ้าไปขายถืกกว่านี่ได้เงินหลาย เพราะเฮาไปขายต้นนั้นตอนนั้น อู้ได้เงิน
โอ้
หนังแน่นแน่
หันมายึดอาชีพต้นไม้ที่ละเสียล้านบัดนี้ บ่ต้องไปขายไม้กวาด
มันมีฤดูกาลมันไหน เฮาต้องฮู้จัก
หน้าฝน เบิดหน้าฝนก็ขายอย่างอื่น
กำลังเดือน 6 สมมุติว่า
ก็หน้าฝนนี่บ่แม่นบ่ หน้านี่บ่แม่นบ่
หน้าฝนเฮาสิเพาะเบี้ยดินฟ้าไว้
เออ
ดินฟ้าไว้ก่อน เฮาสิขายทางเฟซได้ต่อ
หน้านี่ตัวหน้าฝน หน้าขายต้นไม้ คือเอาต้นไม้มาขาย
เอาแล้วหัวสนามบิน 200 ต้น
พวกร้านขายของฟ้าบ่มีเครื่องที่จำ บ่มีเครื่องจำไม่หลวงกัน ขายบางต้นลิ้นฟ้า ไผก็บ่ซื้อแล้ว
บ่ลงจากบ่ฮู้เนาะ เกมตลาดมัน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวโดม สีเกตนำนี้นะครับเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ